พดลดอกทองครับ ผู้นำเสนอเรื่องการพัฒนาทักษะการปฏิบัติท่ารำผ่านการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด อินทปัตถามหานคร ที่ส่งผลต่อทฤษฎีพหุปัญญาของนักเรียนครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกและก็ของประเทศไทยนะครับ จะส่งผลต่อการจัดการศึกษา โดยเฉพาะในรายวิชานาฏศิลป์ของเรานะครับ มีการ จะมีปัญหาในด้านของการปฏิบัติท่ารำองค์ความรู้พื้นฐาน แล้วก็เรื่องการเข้าใจความลึกซึ้งของนาฏศิลป์นะครับ รวมถึงองค์ความรู้เดิม และยังส่งผลต่อจากของ คุณครูในรายวิชานาฏศิลป์ของจากประถม ซึ่งยังขาดแคลนและส่งผลต่อองค์ความรู้เดิมของนักเรียนที่ส่งต่อมาถึงในระดับมัธยม คุณครูจึงเล็งเห็นความ ปัญหาในส่วนนี้นะครับ เลยจึงมีแนวคิดว่าจะปฏิบัติท่ารำในการพัฒนาโดยผ่านการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดอินทปัตถามหานครครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาทักษะการปฏิบัติท่ารำนะครับ ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ผ่านชุดอินทปัตถามหานครด้วยทฤษฎีพหุปัญญาครับ แล้วก็มีการศึกษาความพึงพอใจ เจ็ดทัคติที่ดีของการเรียนวิชานาฏศิลป์ไทยด้วยครับ เป้าหมายนะครับ เชิงปริมาณนะครับ ในของวิชานาฏศิลป์นะครับ จะใช้จำนวน 30 คนเด็กนักเรียนของเทอม 2 ปี 2566 ครับจำนวน 30 คนครับ ส่วนในเชิงของคุณภาพนะครับ จะ มีทักษะการปฏิบัติท่ารำที่สูงขึ้นครับ ในส่วนของ ขั้นตอนการดำเนินการพัฒนานะครับ ใน flowchart นะครับลำดับแรกของเราจะศึกษา ความรู้พื้นฐานของนักเรียนก่อนครับว่าเด็กนักเรียนมีความรู้พื้นฐานมากน้อยเพียงใด ส่วนมากนะครับ เด็กนักเรียนจะไม่ค่อยมีองค์ความรู้ในส่วนนี้นะครับ และในลำดับขั้นที่2นะครับจะมีการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องแนวทางในการแก้ไขปัญหาจาก เว็บไซต์และก็แหล่งที่มานะครับ ในส่วนที่3นะครับเราจะสร้างแบบประเมินและก็สร้าง แบบประเมินทักษะการปฏิบัติท่ารำแบบความพึงพอใจ และในขั้นที่4นะครับเราจะมีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เราได้ออกแบบโดยแบ่งเป็น 5 หน่วยการเรียนรู้ ดังนี้นะครับจะมีแนวคิดแรงบันดาลใจและขั้นตอนของการสร้างสรรค์2นะครับมีการแบ่งช่วงการแสดงเพลงและดนตรีครับ3นะครับการเคลื่อนไหวบนเวทีและก็ของการแปรแถวครับ4ครับมีการประดิษฐ์แม่ท่ารำและกระบวนท่ารำครับและสุดท้ายการแต่งกายฉากและอุปกรณ์การแสดงทั้ง 5 หน่วยการเรียนรู้นี้เมื่อนักเรียนเรียนรู้เสร็จนักเรียนจะต้องมาปฏิบัติลงมือและผลิตผลงานออกมาเป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดอินทปัตถามหานครครับและหลังจากนี้นะครับคุณครูได้มีการ ประเมินทักษะเมื่อนักเรียนแสดงเสร็จนะครับ คุณครูก็จะ เขาเรียกประเมินภาพรวมของนักเรียนด้วยครับ ผลการดำเนินงานนะครับ คุณครูได้ทำการวิจัยของชั้นเรียนในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ ผลการเรียนปรากฏว่านักเรียนนะครับ มีความสามารถปฏิบัติท่ารำนะครับ สูงกว่าเกณฑ์เมื่อเทียบกับ80%ครับ โดยอยู่ที่ 69.43 ครับ มีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ครับ บทเรียนที่ได้รับนะครับลำดับแรกนะครับ มีการผสมผสานการเรียนการสอนด้วยทฤษฎีพหุปัญญา ครบทั้ง 9 ด้าน ยกตัวอย่างด้านในด้านของการเคลื่อนไหวนะครับ เด็กนักเรียนจะมีการออกแบบท่ารำต่างๆ ให้มีความสมดุลนะครับ เพราะนาฏศิลป์ไทยจะมีการจัดระเบียบของร่างกายนะครับ แล้วก็อย่างเช่นในมิติสัมพันธ์นะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับ เด็กนักเรียนจะมีการออกแบบชุดการแต่งกาย ความสมบูรณ์ของเวที เช่นชุดของการทำเครื่องประดับ นักเรียนยังได้มีการลงมือในการทำเครื่องประดับ ด้วยการศิราภรณ์ พัตราภรณ์นะครับ ในส่วนนี้มีการบูรณาการกับทฤษฎีพหุปัญญาครบทั้ง 9 ด้านนะครับ และในลำดับที่2นะครับ มีการทำงานร่วมกันและประสานงาน ในส่วนนี้มีความร่วมมือจากคุณครูผู้บริหารรวมถึงคณาจารย์ของทางสาขานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ได้เชิญอาจารย์เข้ามาดู กระบวนท่ารำการออกแบบเพื่อได้นำมาประเมินและปรับปรุงผลงานของเรา และยังทำเป็นความร่วมมือกันด้วยนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักท่านอาจารย์ ในอนาคตด้านหน้าต่อไปครับ ลำดับที่3นะครับ การวางแผนและการจัดการเวลาของเรานะครับ เราจะมีการ ฝึกซ้อมและการปฏิบัติท่ารำในช่วงตอนเที่ยงและหลังเลิกเรียน เพื่อนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ 4 ครับ ประเมินและปรับปรุงผลงานนะครับ เมื่อเราผลิตผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้วนะครับ เราจะเชิญครูในโรงเรียนครับ มาร่วมชมการแสดงโดยนักเรียนจะปฏิบัติท่ารำชุดการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดนี้นะครับ ให้คุณครูได้ชมและร่วมประเมิน และสะท้อนออกมาว่าการแสดงมีความสมบูรณ์สวยงามมากน้อยเพียงใดครับ นอกจากนั้นเรายังเชิญคุณครูที่อยู่ในสายวิชาของตัวเองนั่นคือคุณครูนาฏศิลป์ ในบริเวณรอบข้าง คุณครูของโรงเรียนมัธยมพรสำราญ คุณครูโรงเรียนกระสังพิทยาคม และคุณครูโรงเรียนพระพลาชัย ร่วมกันเข้ามาในการประเมิน ร่วมกันปรับปรุงข้อมูลครับ เพื่อให้การแสดงชุดนี้มีความสมบูรณ์และน่าติดตามมากยิ่งขึ้นครับ และในลำดับที่ 5 นะครับ การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์การพัฒนาในส่วนนี้นะครับ ในระหว่างการทำการเรียนการสอน ในของการทำการแสดงเราจะเปิดให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นอกกรอบ คิดว่าอย่างเช่น part ที่ 1 ของการเล่าเรื่อง ส่วนนี้เด็กนักเรียนจะมีการบอกครูคะเราสามารถนำ prop อุปกรณ์ชิ้นนี้เข้ามาเสริมเพิ่มเติมได้ไหมคะ ในส่วนเพลงเราสามารถใส่เพลงเสียงกระดิ่ง เพื่อทำให้เกิดความน่าสนใจเพิ่ม ตรงนี้เด็กนักเรียนจะสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในขณะการทำการแสดงด้วยครับ และในสุดท้ายนะครับ สนับสนุนจากชุมชนของเรานะครับ ได้ขอความอนุเคราะห์ และก็เป็นการสนับสนุนและก็เป็นการบริการชุมชน โดยนำการแสดงชุดนี้นะครับ มาเผยแพร่มาทำพิธีเปิดในการแสดงของกีฬา ตำบลพระครูเกม ซึ่งเป็นพื้นที่บริการของโรงเรียนของเราด้วย แล้วก็เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครอง ไม่ใช่เราทำเฉพาะในโรงเรียนนะครับ เรายังให้ชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้อง สร้างความภาคภูมิใจของบุตรหลานของตัวเองด้วยครับ นอกจากนั้นขออนุญาตย้อนกลับมาตรงที่ การพัฒนา คุณครูของเรายังมีแนวคิดในการนำเด็กกลุ่มนี้นะครับของในรายวิชาชุมนุมเข้าไป เข้าร่วมการอบรมและการศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัย มหาสารคาม คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง ดูการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ของ พื้นบ้านครับ โดยตรงสุดยอดเราจะพาเด็กนักเรียนไปดูต้นฉบับของแท้ที่รุ่นพี่เขาทำไว้ เพื่อให้เด็กนักเรียนรู้ว่าอนาคตสิ่งที่เขาจะต้องทำสิ่งที่เขาต้องดำเนินการต่อไปอย่างมีเป้าหมายครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับ การสอนที่หลากหลายและสร้างสรรค์ คุณครูจะมีวิธีการที่หลากหลายมาก อันแรกคือการสาธิตและให้นักเรียนปฏิบัติตาม มีการนำเสนอนะครับ ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น เมื่อนักเรียนปฏิบัติท่าเสร็จ นักเรียนจะต้องถ่ายวิดีโอ แล้วก็มานำเสนอ แล้วก็เปิดบนโปรเจคเตอร์ โดยนักเรียนทั้ง 30 คนจะมาช่วยกันวิเคราะห์ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3 ว่ามีท่าที่สมบูรณ์ไหมจริตจะก้าน เกินลายหรือว่ามีความน้อยกว่า หรือจะสมบูรณ์กันในทีมหรือไม่ อันนี้ในเรื่องของการสอนที่หลากหลาย ส่วนต่อไปนะครับ การให้โอกาสในการแสดงออกทางชุมนุมของเราพร้อมที่จะผลักดันในการให้เด็กนะครับ ได้แสดงทุกๆโอกาสและ หน่วยจะมีหน่วยงานนะครับ มาขอความร่วมมือให้ไปบริการชุมชน เช่น ไปแสดงที่ เทศบาลชุมเห็ดครับ ในการแสดงพิธีเปิด แล้วก็รวมถึง งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานศพหรืองานมงคลงานอวมงคลต่างๆ บริเวณในชุมชนครับ ตรงนี้เราจะให้โอกาสในการแสดงออกครับ ส่วนการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีนะครับ ของคุณครูจะมีการไม่ใช่สอนเฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น มีการนำไปฝึกซ้อม และก็การเรียนรู้อยู่ต่างในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนอกห้องเรียนที่เราพาไปศึกษาในระดับอุดมศึกษาครับ ต่อไปนะครับในการสนับสนุนและแรงบันดาลใจของครูผู้สอนนะครับ ครูผู้สอนมีแรงบันดาลใจว่าอยากให้เด็กนักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติจริง เรียนจริงและทำเต็มที่ด้วยทรัพยากรที่เรามีและพร้อมที่ครูพร้อมที่จะผลักดันให้ถึงจุดสูงสุดของนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพครับ การเผยแพร่นะครับ ตรงนี้นะครับผลจากการที่ ได้ฝึกซ้อมนะครับ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมครับ ได้ระดับเหรียญทองและนอกจากนั้นนะครับ ของชุมนุมของเรายังได้เป็นตัวแทนนะครับ ในการแสดง ถวายการต้อนรับนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานะครับ ในการเมื่อครั้งที่เสด็จที่มาเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพพิเศษนาโพอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ ขอบคุณครับ